ดอกนู่น
เที่ยงบอก
โอ้ช่วยจะนุยรถ รถไฟฟ้าก็หมดเลย แล้ว
อ้าวนี่รถ
ไม่ใช่
<laughs> มาซิ่งแท้
แล้วพอเราออกจากป่านี่เราไปนี่ ไปไหม
ทีมงานเซียนป่าเลเลอ
โอ้อันนี้ป่าทางนี้ไม่ใช่
ทีมงานเลเลอหมดแล้วหลงป่า
ใช่
เอออันนี้คนละ
เต้านาเต้าข้างนาสนี่
ไป
สู้มาได้ทีมงานเล
ก็
งอแง
คิดก่อนถ้าไปทางนี้มันต้องเป็นหมู่บ้านแน่นอนเลย
มัน เอ้ยเอาเหรียญมาโยนเอาเหรียญมาโยน
ไปโยนไปนี่
โยนหัวโยนก้อย
ต้องโยน
มันเสี่ยงดวงไง
ใจย่อมเต้าจนคิ้ว
คุกกี้เสียงทายฮะ KPN โอ้
เฮ้ย นม
มาแก้ตัวใหม่อีกแล้ว
โอ้ย
นี่มากับทีมงานงอแงวันนี้โอ้ ทีมงานเลเลอเมื่อวานเขาไม่มาแล้ว
เลเลย
นี่ทีมงานงอแงพาตกช่องรองค่ะพี่น้องเอ้ยตะกี้รถดับ อู้สู่มานเต้จะในงอแงเว้ย โมคอเพลาเฮ้ย โอ้ ดอกเล็กๆแต่หอมจนว่ะ ชบชบชบเนี่ยเบสเตรสัน ได้แล้วหนึ่ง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 เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งอู้นี่อ่ะ สวยจน ให้บ่จ๋า ใจดีเทวะ สุดยอดทีมงานงงเงน่ารักที่สุดรักที่สุดในโลกเลยอะ <laughs> ดูมาไม่ใส่รองเท้าบูท ไหนฮะ ทีมงานงงแง3 คนอู้ ทีมงานเลเลอ2 คนเอ้างาไม่เอาบ่ กระเจียวอะไรนี่ มาตรงนี้ยังคือหน่อยเนาะ โอ้เมื่อวานไม่ไหววันก่อนนี่ไม่ไหว3 ชั่วโมงได้2 ดอก เล็กจนไม่รู้จะเล็กยังไงจ้ะนี่อันนี้ซูมเอานะฮะนี่ เล็กมากๆเลยอ่ะ จะสูญพันธุ์บ่ยายวรี มันจะสูญพันธุ์บ่ไอ้ดอกกระเจียวป่านี่ เนี่ยดูสิคะ เมื่อก่อนว่าดอกใหญ่ทำไมเดี๋ยวนี้มันเล็กลงเล็กลงนี่ดอกนี้สวยดอกนี้สวย ดอกนี้สวย เสื่อมนางบ้านมวยมวยเนาะลังห้ามกราบพระพุทธเจ้าคาใบรอบกราบรอบดอก3 รอบนะ โอ้ยเจอได้นี่คือดีใจสุดๆกราบงามงาม โยนดิ เนี่ย มดแดงกัดอีกแล้วพี่น้อง อุ้ย มาแก้ตัวใหม่ รอบนี้ไอ้เสื้อมันให้เด่นเป็นสีเหลืองในป่า แต่ว่ามันก็เพื่อนใส่เสื้อสีชมพูมาวันนี้ อาแมะมาสีเหลือง กางเกงไม่มีใส่แล้วหมด เกง 20 บาทคลองถมมาใส่ อู้ มดแดงก็กัด อะไรงี้หนอหงาเอ้ย คือไหมวันนี้จะคือไหม คือบ่ นี่อันนี้ก็เอา ไหนๆมาแล้วต้องเอา ขาดทุนไม่ว่าอย่าให้ขาดกำไร <laughs> โอ้โห เอิงเอย สวยไหมจ๊ะ กระเจียวป่า นี่ป่าเมืองไทยไม่ใช่ป่าสวยงามเหมือนเมืองนอกเด้อ ป่ารกๆ ป่าหนามป่าอะไรเงี้ย อันนี้ยังไม่รกเท่าไหร่ฮะ บางป่ารกมาก แต่อนาคอนด้าไม่มีหรอก เสือเสือก็ไม่มีหรอก จับกินหมดแล้ว <laughs> มาหาดอกกระเจียวไม่ได้ จับเสือจับอนาคอนด้ากิน <laughs> พูดเล่นนะจ๊ะ พี่น้องจ๋า ดอกนี้ใครเห็นก่อน จะแย่งกันดอกกระเจียวนี่ นี่เจ้าของเขามาแล้ว <laughs> คุณหงาเพื่อนรักมาแล้วฮะ เดี๋ยวนะคะ ตะกี้ดิฉันซูม คุณนี่สายตานี่พิฆาตนะฮะ เสร็จเพื่อนหงาเอาไปกินแล้วฮะ เซ็งเลยอ่ะ เซ็งเลยอ่ะ <laughs> พากันใส่แว่นสายตา <laughs> มาหาผักพี่น้องเอ๋ย สนอโอ้ยสนอ มาห้าคน เมื่อวานมากี่คน เมื่อวานหก เออ ใช่บ่ มากันห้าคนแล้วอีกคนก็ไม่รู้ไปทางไหนแล้วนี่ ตะโกนหากันอยู่เนี่ยค่ะ มันจะต่างคนต่างเดินหาแล้วก็ ถ้าห่างกันมากมันจะหลงกันเด้อ เอ๊ะ อยู่ในป่านี่ไม่รู้จะแชร์อโลยังไงดี แชร์อโลเคชั่นเนี่ย เนี่ย ไอ้ต้นมีหนามเนี่ย หนาม หนาม หนามนี่ แชร์อโลไม่ได้ด้วย แชร์ไม่ถูก โอ้ พระเจ้า โกยเอ้ย อยู่ไหน ที่บ้านให้อภัยแล้ว กลับมา ดีใจมากมายเลย ดีใจมากมาย ดีใจมากมาย <laughs> อุ้ย ขอแสดงความยินดีด้วย ซ้ายขวาเลยฮะพี่น้องค่ะ <laughs> หยับ อาแมะนี่ตื่นเต้นที่สุดในโลกเลย หันไปหันมาซ้ายขวา อุ้ยอะไร โอ้ย ขวัญเอ้ย ขวัญมา ขวัญมาอยู่กับเรียม นี่อยากจะกินถึงรากเลยพี่น้องเอ๋ย จะเอ๋ ไปทางโน้นด้วย ทางนี้ด้วยอะ นี่จ๋า นี่มีต้นด้วย เอาไปเลยไหม เอาไปหมดเลยไหมนี่ เนาะ นี่ รักป่ารักเขาและรักอาแมะด้วยนะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ถ้าเห็นว่าคลิปไหนเขาจะมีประโยชน์ หรือว่าคลิปไหนบ้าบอคอแตกถูกใจท่านนะคะ เพราะว่าคลิปอาแมะเนี่ยไม่ได้เน้นอะไรหรอก อะไรที่ทำเนี่ยชอบทุกอย่างเลย เป็นคนชอบอะไรหลายๆ อย่าง ไม่ได้ชอบอย่างเดียว มาป่านี่ก็คืออยาก โอ้โห คือจะเอาทั้งราก เพื่อนจ๋า สงสารมันไม่ได้รากอ่ะ คืออย่างนี้เอาไปปลูกจะเกิดไหมจ๊ะ
ได้ นั่นไงราก
จริงเหรอ โอ้โห นี่ค่ะ อยากเจออย่างเงี้ย อยากเจอคนจริงใจ มีไหมแถวนี้ <laughs> โอเค ดู อยู่ทุ่ง อยู่ป่าก็ยัง บอกว่าแชร์โลไม่ได้ แชร์โลไม่ได้ ป่ามันทึบ แชร์โลเคชั่นไม่ได้ สัญญาณไวควายไม่มีฮะ ไวควาย ไวควายของบริษัทไหนก็แย่หมดเลยชั่วโมงเนี้ย หงาตัวใช้ของใครเหรอ โอ้โห ของเขาใช้วันทุกควาย <laughs> วันทุกคอ พูดลั่น <laughs> เนยเจอ อะไรอย่างนี้เนี่ยฮะ ทึบ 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 ต้นกล้วยหรือเปล่าเพื่อนหงา
ต้นใหญ่มาก
ยี่ นี่เหรอ มีหนอนด้วย ต้นกล้วย กล้วยป่าตัวหงา เนี่ย ยี สะได้นางเดิมประกาศจอเนอะทมแลกล้วยป่า แม่นบ่ ไม่เคยเห็นต้นใหญ่ๆ อย่างนี้เลย จริงบ่ โดนเพื่อนหงาหลอกลวงอีกแล้วนี่ เขาเดินเขี่ย แม่ไม่เขี่ยนะ เขี่ยดิน เขี่ยดิน ในป่าก็ติดโซลาร์เซลล์นะคะ ก็ดีค่ะ ทำได้ จะอยู่ป่าเขาลำเนาไพร ไร่มันสำปะหลัง ตามหาหลานสุดที่รักหายไปไหนนี่ โกย โมไฮ นอมือ มาห้าเหลือสี่อ่ะ ใช่หาไม่ได้นะมีชาวบ้านมาหาด้วยอีกคนหนึ่ง นี่ มือวะ นี่ ดู งา ใบมันบังไว้ ดอกอย่างสวยเลย จะเดินยังไงไม่เห็นกันนี่ ดู สุดยอดไหม
เกือบเหยียบนะเนี่ย
เกือบเหยียบเนี่ยใบมันบังแต่กี้เขาเปิดมานี่เห็น วันนี้แม่ประสบผลสำเร็จ ดูสิครับพี่น้อง เดี๋ยวโอ้ยสวยจนแหละดูสิคะดู โอ้โหสวยงามอารามจิต จังหาไปหามาหายกันไปไหนหมดเนาะนี่งา นอกข้างหน้าไม่กันนอกข้างนอกจ้ะ คือต้องมาเก็บ ป่านี้ เดือนมีนานะจ๋า ชาวบ้านหมู่บ้านแถวนี้เจ้าของไอ้ ไร่มันสำปะหลังอะ เขาบอกว่ามันออกตั้งแต่เดือนมีนาแล้วตรงนี้นะคุณมาเก็บอะไรพฤษภามิถุนากรกฎาไม่ใช่ เมษาเน่ะเขากินกันจนท้องแตกแล้วจ้ะ โอ้ยอยากไห้อยากห้องแท้กากกาก ดูดิไอ้จ๋าเอาไปกินเฉยเลย ไอ้หอยหลอดใบมันปิดนะเจ้าของไอ้ แม่ไม่เห็นแล้ว โอ้อันนี้ใจดำใช่ไหมให้ไปให้ไป ให้ไป
เสียแล้ว
เสียก็ช่างมันเถอะหายาก เอากลับบ้านเรา เอ้ยดอกนี้นะจะพากันแย่งกันเก็บ ไอเราก็เห็นไอ้จ๋าก็เห็น ใครเคยชนะแม่เอาก่อนแหละ แม่จองแล้วจ๋า จะฆ่ากันเพราะ ไอ้ดอกนี้ดอกเดียวนี่นะ ปีหน้ามาใหม่ปีหน้ามาใหม่ ป่านี้จำไว้เลยหงามีนาจะพามาแต่วันที่ 1เลย ได้แล้วอุ้ยโอ้ เกือบร่วงเลยจ้ะ โอเค thank you my love ควรจ้ะพี่น้องนี่ ได้เห็ดด้วยอุ้ยเห็ดไรไม่รู้เห็ดละโงกเห็ดไรนะ ตรงนี้ป่านี้จำไว้เลยหงาต้องมาเดือนมีนา พบกันปีหน้าจ้ะมีนาบ๊ายบาย สนามแต่บ้านมาเดิมนี้ยังนอกบ้านกัดชนะหงาเกิด <laughs> รถไถมาโดนเงามันก็จะเหมือนไอ้ ต้นกระชายแหละเนาะ มันเหมือนต้นกระชายแหละพี่น้องไอ้ดอกกระเจียวป่าเนี่ยมัน คือมันมีหัวมีเง่าเหมือนกระชายอ่ะถ้า คนบ้านแม่เขารู้ คุณรู้ใครรู้นายกไม่เคยรู้ นายกเก็บเป็นไหมล่ะแน่จริงมาไหม มาดินายกมานายกไหนอ่ะ นายกอบต.บ้านแม่เอง ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวนายกตู่ไม่เกี่ยว หน้ารถกุงยืง หอ นอตเอง โอ้ ทีมงานงอแงกลับก่อนเพื่อน ได้ไหมก้อย โอ้ ไม่มีถุงใส่ โอ้ย จะกลับกันยังไงเนาะ เขาว่าไม่มีถุงใส่แล้ว ดูสิพี่น้องเอ๋ย สงสัยได้เยอะ ตะโกนเรียกในป่าจน มาห้าเหลือสี่ อะไรอย่างนี้ เหตุอนาถชีวิต แบ่ง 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 แบ่งด้วย แบ่งเขาด้วย แบ่ง เขาเอาทุกอย่างที่ได้แหละ งา คุณต้องแบ่งฉันนะฮะ ถ้าคุณไม่แบ่งเราจะเลิกคบคุณตลอดชีวิต สิ้นสุดกันทีความเป็นเพื่อนตั้งแต่อนุบาลโปรเจกต์ อนุบาลกอไก่บ้านอำปึล เหาะนอนในนอเอง ใครทำ รถแมคโครทำ เหาะ เออ จะได้ละวารีบ้านเอง เออ เราไม่เกี่ยวนะ ราชการไม่เกี่ยวนะ เราไม่ได้กำหนด เราไม่ได้ เออ รถทำ ไม่ใช่เราทำ เดี๋ยวหามาเก็บเหง้ามันก่อนค่ะ เหง้าเหมือนกระชายเอาไปปลูก นี่ไอ้ตุ้มอาจรุ ตุ้มอาจรุนี่
อู้ ไม่ใช่
หน้าตาคนกินเป็นงี้นะ แล้วรสชาติเป็นยังไง สัมภาษณ์ก่อน โอ้ยหนอ ขมาวอุ้ยไหน ยิ่งแต่ขมาวสิ โตจะแต่ขมาว
เอา
นี่ค่ะ นี่ค่ะ ของแท้นี่ค่ะ แล้ว
ไป
พวกเรามาทำอะไรกัน
กี่ใบเหี่ยวมาจูนอ้อย จ้า
สระนี่เฮรีนี่
เอาอันเล็กกว่านี้ เอาอัน 7 คูณ 15
ยีดบนะ เมียนเจริญเลย มาเจ้าไอ้มาส่งไป
อันนี้
เจริญเจ้า
เจริญเจ้า
จ้า
อ๋อ เจริญเจ้า
แยกระกาตะลวดตรา แยกระกา
โน่น โน่น น้องเบสีแยะเลย
แยกระกา
ไม่ อันนี้
สั่ง
เดี๋ยวจะไปหาไข่มดแดง
โอ้
นี่
นี่ ต้องถ่ายให้เห็น
ไอ ขอโทษสำหรับท่านที่ไม่กินอึ่งอ่างนะคะ สายอึ่งอ่าง สายกบ อะไรเงี้ย แต่ว่าบ้านนะแม่ นี่เด้อ หิงจะเหมาะเนาะไปเนาะ
หิงโกรธจ้ะ
หิงโกรธ อ๋อ หิง
จะเหมาะปะปอนมีได้
หิงโกรธอ่ะ ไม่น่าชื่อโกรธ เพราะว่าโกรธเรา
เห็นไหม
เขาโกรธเราอ่ะ
ไม่เห็นบอก
อึ่งอ่างฮะ โลละ 200 นี่ของบ้านนอกเลย ป่าๆ เรานี่แหละ
แปด เก้า
บ้านปีอยู่เบย
อันนี้มันจ้าดิ
โอ้
ได้เยอะ เนี่ย ทั้งหมดนี้เท่าไหร่คะแม่ค้า ขอเหมา ความติดเฮ้ย ไอ้นี้สมใจแล้วฮะ หามาได้เยอะ เป็นไงยายทัน สมใจแล้ววันนี้เก็บได้เยอะ
ได้เยอะเลย
ได้อึ่ง
ชมหลานหลาน
โอ้โห มีแรงใจเยอะ อูนี่เพื่อนกำลังล้าง ล้าง อู พอล้างมาแล้วสวยเนาะ วันนี้สัมภาษณ์คุณมีความรู้สึกไงคะ ที่วันนี้เก็บได้เยอะ
นี่อึ่ง ดีใจ
เก็บได้เยอะ แล้วไปได้อึ่งมาอีก ไปหาผักแต่ได้อึ่ง อึ่งนี่มีแต่ไข่ทั้งนั้นเลย
อึ่งไข่
อึ่งโกรธ ทำไมต้องชื่ออึ่งโกรธ เวลามันร้องโกรธโกรธโกรธ ภาษาคนสุรินทร์เขาเรียกว่าอึ่งโกรธนะคะ แต่ไม่รู้ภาษากลางเรียกอะไร
เขาเรียกอึ่งอะไรเนาะวันนั้น
อึ่งอะไรยาย
ที่โคราชเขาเรียกอึ่ง
ภาษาสเรนเขาเรียกนะคะ ภาษาสุรินทร์เขาเรียกอึ่งโกรธ
อึ่งกระโดน อึ่งกระโดนอึ่งกระโดน
อึ่งโกรธนี่คือภาษาเขมรสุรินทร์
หิงกระดอล หิงกระดอล
แล้วก็ฮีนจะเมาะ
หิง อึ่งกระโดนอึ่งกระโดน
บ่ เนี่ยจะทำเมนูอะไรจ้าวันนี้ เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด เกือบจะฆ่ากันเพราะดอกกระเจียวทุกป่าเลยเราเนี่ย เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
ไม่รู้อยากเก็บ
ถ้าเป็นเขาเขาย่างเกลือ กินแต่ไข่และตัวให้แม่กิน
ไป กินไข่เยอะ
<laughs> ยายเนียงชอบตัวนี่วันนี้ได้เยอะแล้วค่ะ เป็นไงฝีมือไหม แหม
ไปแต่เช้าเพิ่งกลับตะกี้
<laughs> ไปจนจะนอนป่าแล้วจ้าพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออำลาไปเพียงเท่านี้นะจ้า ท่านผู้ชมติดฝนอยู่บ้านทนบหลวงเนาะ ภารกิจวันนี้โอ้ยโหดมากติดฝนหนัก ต้องรีบปิดโทรศัพท์ปิดอะไรหมดเลยจ้ะ
เยอะเจียเดินแต่บ้าน
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะถ้าเห็นคลิปมีประโยชน์หรือว่าถูกใจก็ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะจ๊ะช่องอาแมะสระกราวด้วยจ้านี่คุณยายสองคนจะกินตุ่มไอจรู
นี่หอมเนาะกระเจียวกระเจียวบ้านเรานะดอกกระเจียวบ้านเรานะหอม มันไม่ใช่เหมือนกระเจียวบ้าน
พบกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ช่อง